สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีเอา GPS ความเร็วนะครับ ใส่ในคลิป Video นะครับ โดยการไปถ่ายมาจากกล้อง GoPro เก้า นะครับของผม หรือว่า GoPro เจ็ด GoPro แปด อันนี้ แต่ว่าผมใช้เป็น GoPro เก้า อยู่นะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีนะครับ อันดับแรกก่อนเราจะออกไปถ่ายให้เราเข้ามาตั้งค่าก่อนนะ เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ อุ้ย ตั้งค่านะครับ กดเข้ามาเลยครับ ตั้งค่า ก็เลื่อนมารูปฟันเฟืองนะครับ ตัวนี้ เปิด GPS ให้เป็น on นะครับ ดูให้สังเกตตัวบน ตรงมุมตรงนี้จะเป็นรูป GPS สีขาวนะครับ ก็คือใช้ได้แล้วนะครับ ไปครับ เดี๋ยวขอติดตั้ง ในหมวกแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพาออกไปถ่ายแล้วก็จะกลับมาบอกวิธีเอาไมล์ GPS ใส่นะครับ ติดตั้งเสร็จครับ กล้องผมก็จะอยู่ในแนวนี้นะครับ ปรับโคมเงยได้ ตอนเราใส่เราก็ใส่เข้าไปแล้วก็มองดู ว่าเอาระดับไหนเราชอบระดับไหนนะครับ มองดู ไปครับ ไปกันเลยครับ GoPro นะครับ อันดับแรกเราก็ให้เข้ามาที่กล้องก่อนเลยนะครับ ให้ไปตั้งค่ากล้องนะครับ ปิดโทรศัพท์ไปก่อน เปิดกล้องขึ้นมาครับ ก่อนที่เราจะออกไปถ่ายเราต้องไปเปิด GPS ในกล้องก่อนนะครับ โอเค เปิดมาแล้ว กล้องโฟกัสหรือเปล่าไม่รู้ เอาเลื่อนลงมาครับ แล้วก็เลื่อน เลื่อนซ้ายมานะครับ ไปตรงนี้นะครับ ตัว Wi-Fi ที่เราจะดึงเอาคลิป แล้วก็แถวบนครับ เลื่อนเป็น on นะครับ ก็มาที่รูปฟันเฟืองครับ เลื่อนมาที่ตัวนี้เป็นรูปโลกครับ แล้วก็เป็น on ครับ โอเค อันนี้กล้องเสร็จแค่นี้นะครับ ตั้งค่าแค่นี้เราก็ออกไปถ่ายได้แล้วนะครับ ตัว Wi-Fi ก็คือเอาไว้ดึงคลิปที่เราไปถ่ายมานะ เดี๋ยวจะให้ดูคลิปที่ผมไปถ่ายมาก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่ GPS ความเร็วกันนะ โอเค จากนั้นเราก็มาโหลดแอปนะครับ ในโทรศัพท์มือถือ เดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆไม่เห็น เป็นแอปตัวนี้นะครับ ไปโหลดใน Play Store ได้เลยนะครับ แอปตัวนี้ครับ GoPro นะครับ โอเค เปิดมาจะขึ้นมาหน้านี้นะครับ ถ้าเกิดเราติดตั้งเสร็จแล้ว ให้ล็อกอินนะครับ ผมก็จะล็อกอินใน Facebook ไปเลยนะ ง่ายๆนี่ หรือใครจะล็อกอินในอีเมลก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวก พอล็อกอินเสร็จนะครับ เห็นรูปกล้องไหมครับ ขึ้นมารูปกล้องเลยนะ วิวโหมด กดเข้าไปเลยครับ รอโหลดสักพักหนึ่ง โอเคครับ มาแล้วครับ พอขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่เราก็สามารถกดโหลดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองโหลดสักหนึ่งคลิปก่อนนะ เพื่อจะได้เร็วนะครับ กดติ๊กแล้วก็กดโหลดครับ ก็จะวิ่งอยู่ในนี้ครับ ตรงนี้ถ้าคลิปยาวมันก็จะนานหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดคลิปสั้นก็จะเร็วนะครับ ก็แล้วแต่คลิปนะครับ แล้วก็แอปนี้ก็สามารถตัดต่อคลิป Video ได้ด้วยนะครับ อันนี้ได้แล้วนะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยครับ อันนี้เป็น Video ที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะครับ ลองกดเล่นดูแล้วกดหยุดครับ จากนั้นเราก็มาตรงรูปดินสอนะครับ มาที่รูปดินสอแล้วก็นี่เห็นไหมครับ ที่มีรูปกรรไกรที่เราสามารถกด กดตัดได้ มีฟิลเตอร์ สามารถปรับแสงอะไรได้นะครับ แต่คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีใส่ GPS ความเร็วนะครับ แล้วก็กราฟ แล้วก็เส้นทาง นี่ครับ สติกเกอร์ เห็นไหมครับ สติกเกอร์กดเข้าไปที่สติกเกอร์ครับ นี่เลยความเร็ว เราก็เลือกไปเลย เด้งขึ้นมาแล้วนะ ตรงนี้นะ ถ้าเกิดเรากดอีกหนึ่งที มันก็จะขยับมามุมนี้นะ หนึ่งที เป็นสามทีแล้วครับ มาอยู่นี้ กดอีกสี่ ครั้งที่สี่ก็จะกลับมาอยู่นี้ ถ้ากดครั้งที่ห้าคือ มันจะลบออกนะครับ เหมือนกันทุกอันเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเหมือนกันทุกอัน กดครั้งที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะวนไปเรื่อยๆ ครั้งที่ห้าคือลบ แต่ถ้าเกิดเราใส่พร้อมกัน หนึ่งอัน สองอัน คอยดูนะครับ มีหนึ่งอันสองอันเราไม่สามารถลบได้นะครับ ถ้าเกิดเรากดรีมันจะออกพร้อมกันสองอันนะ เราก็ต้องวนทีละอัน วนมาทีละอัน ถ้าเรากดตัวนี้มันจะออกพร้อมกันทีเดียวหมด สรุปเราก็กดออก ผมก็เลือกเอาแค่ไมค์ตัวนี้ แล้วเดี๋ยวใครจะเอาไว้นะเอาไว้มุมไหนก็ได้เอากด พอเสร็จแล้วลองกดเล่นดูครับ จะขึ้นประมาณนี้ โอเคครับ พอเสร็จแล้วเรากดติ๊กถูกครับผม ตรงนี้ครับกดเซฟ แล้วก็กดออกได้เลยนะครับแค่นี้ก็จบแล้วนะครับก็จะไปอยู่ในแกลเลอรี่ของเราแล้วนะครับ กดออกมา เลือกดู ตัวนี้ครับที่ไปทำมา เราก็จะได้ โอเคครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามดูคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าไม่เข้าใจคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนะครับ